ค่ะดิฉันนางสาวสุรัตนา คำบรรจงนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายโค้ดการหมุน servo จาก ศูนย์ องศา สี่สิบห้า องศา เก้าสิบ องศา
เวลาสองวินาที
จากเอ้ย เวลา สอง วินาทีค่ะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะนำเข้า library นะคะสำหรับควบคุมขา จี พี ไอ โอ ค่ะ แล้วก็สร้างสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็จัดการเวลาค่ะ ต่อมาค่ะก็จะกำหนดขา จี พี ไอ โอ ที่ สามสิบสอง สำหรับควบคุม Servo Motor ด้วย พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ ต่อมาค่ะก็จะกำหนดขา จี พี ไอ โอ สิบแปด สำหรับ buzzer ค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันสำหรับเล่นเสียง beep ค่ะ แล้วก็ใช้ พี ดับเบิลยู เอ็ม เพื่อส่งความถี่เสียงค่ะ ไปยังขา pin ค่ะ ต่อมา อ่า แล้วก็ปิด พี ดับเบิลยู เอ็ม ปิด พี ดับเบิลยู เอ็ม นะคะ หลังเสียงจบค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น Servo Motor จะหมุนทีละ สาม มุมนะคะ โดยใช้การตั้งค่า Relay ค่ะ แล้วก็ส่ง พี ดับเบิลยู เอ็ม ในรูปแบบ Servo ค่ะ แล้วก็ต่อมาจะ อ่า มันจะมีเสียงทุกครั้งที่หมุนนะคะ จะมีเสียงบีบสั้นๆ เพื่อเป็นการยืนยันค่ะ ก็มาดูกันเลยค่ะ
ครูคะขอตรวจคำตอบได้ไหม P สองเท่ากับสามสิบแปดมิลลิเมตร ข้อไหนนะ ข้อสิบเก้าค่ะ
นี่นะคะก็จะหมุนตามนี้เลยค่ะ
มันให้หาความดัน
เป็นเวลา สองวินาทีค่ะ
ได้กี่บรรยากาศ
ขอบคุณค่ะ